สวัสดีค่ะทุกคนที่เมื่อวันนี้เสียแผลกันไปนาน ไปดูคอมเมนต์กันเลยดีกว่า โอเค แผลหายแล้วค่ะ เอาล่ะทุกคนวันนี้เรามี challenge เราจะเป็นทาสไอ้พวกนั้นหนึ่งวัน ไปกันเลยนะ ให้พวกมึงมานี่ดิ วันนี้กูจะเป็นทาสพวกมึงหนึ่งวัน โอเคปะ เออ แต่กูไม่อยากแต่งอ่ะ ก็ได้ กูต้องทำจริงๆสินะ เอ๊ะแล้วก็ต้องแต่งเล็กนะ อ๋อ ใช่สิ คอนแทคเลนส์ ตื่นได้แล้วไอ้พวกสลัดผักเอ้ย นอนอยู่ได้ เอาจริงดิ ก็ได้